หัวแตก
ว้ายอ้า
<laughs> เม็ดเดียวไอชุดเดียว
กูยังชอบสเต็ปเลยว่ะ อี
อุ้ยมืด เอ้าตาย
เอ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยสัตว์
โอ้โห
พอเฮีย
เอา ไปไหนอ่ะโอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Infestation Fantasy เช่นเคยนะวันนี้เราก็จะมา 1-1 กับเพื่อนผมนะซึ่งอันนี้ก็เซิร์ฟเขาจะใกล้จะปิดแล้วนะครับซึ่งเซิร์ฟเขาปิดวันที่26 เดือนหน้านะครับก็ เขาก็แจกมาแสน GC นะครับแต่ผมใช้ไปเหลือ 29,000 แล้วนะครับก็จะเป็นไงนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยปะ Let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มึงเล่นเซิร์ฟอะไรไอ้มึงเล่นเซตอะไร
มาโอ้ <laughs> รีเจน
มาดีกูเพิ่งกลับมาเล่นด้วย อันนี้ก็ของนะครับ
พูดกันแบบไม่เล่นครับผมเพิ่งกลับมาเล่นครับ
ที่ไปสุ่ม มาได้นะ
สุ่มมากี่กล่อง
เซตอะไรนะ
สุ่มกี่กล่องครับ
สุ่มมาประมาณไม่รู้อะเขาแจกด้วย
200กล่องฮะ
เออ
ทำคลิปสุ่มปะเนี่ย
ทำ
เฮ้ยรอดูกันได้เลย
เออ เล่นเสร็จแล้วนะ
รีเจน
เอาคุณนึกว่า Epic <laughs> ก็เอา Epic มา
อะไรรีเจนเก่าดูหัวดิ
แต่หัวเก่าไง มาดีลากู
โอ้ยังชอบเลยว่ะ
แตก
เฮ้ยโหดเกิน
โอ้โหลากู
เอาหมื่นเลยไหมเอาหมื่นเลยไหม
หมื่นมีป่าวะ เดี๋ยวกัน
นี่
หมื่นเก่าอะนะ
มันแซ่บว่ะ
โอเคครับเราก็ชนะไปตาหนึ่งแล้วโอ้โหผมตื่นเต้นมาก โอเคครับตานี้เพื่อนเราก็ท้าปืนหมื่นนะครับเอ้ยเซรีเจนปืนหมื่นนะ ไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะปืนหมื่นผมไม่ถนัดเล่น เอาดี
โอ้ยเฮีย
เอาแม็กหมดแป๊บนึง
ว่า
ลืมใส่
โดนเดนเดนปลาเลยเมื่อกี้อะตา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 ตัง
เอา ไว้เอาไว้เอาไว้เอาดีลากู เอากูจะนั่งตั้งทำไมเนี่ยไม่ใช่ฟรีไฟ เฮ้ย เอาดี วิเกือบแตก อุ้ยเจ็บนะหน้าเมื่อกี้ เอาแม่งอ้อมหน้าบ้าน อดี อุ้ย ลากู อุ้ยโดนหัว อุ้ยแม็กหมด เฮ้บ จู เว้ย โอ้ ลากู โอ้มึงจูเก่งจังวะ อย่างเนีย
เจบินาเจบินาเจบินา
<laughs> เกือบตายอ่ะเกือบตาย
เนี่ยนี่ในปานเนี่ยนี่ในปาน
เนียชิบเป่งเลย อุ้ยหาไม่เจอ หาตัวไม่เจอ ไม่ใช่หาไม่เจอ เอ้ยไม่ตาย โดนหัว4 เม็ด อุ้ย โอ้โหตาย
นี่ไงนี่ไง
<laughs> คุณเล่นปืนวืดไว้ถนัด
เนี่ยนี่ในปาน
โอ้ ตายเลย
เนี่ยนี่ในปาน
โอ้โหยังจบเลย
เนี่ยนี่ ในปาน
โอเคครับแล้วก็แพ้
โอ้โห
เพื่อนผมไปตาหนึ่ง แห้งคุณเล่นปืนหมื่นไม่เป็น ไอเวท
2 ใน 3 2 ใน 3
ซองรีเจนใช่ไหม
มีอย่างงี้ด้วยเหรอวะ
มา ตรงนี้แหละ ที่ประจำกู
โหโคตรช้า
เออ อย่างช้า
เออโคตรช้า
ซองใหม่
จะตายไหมเนี่ย
ซองใหม่ยังเร็วกว่านี้อีก อุ้ย โอ้โห แต่เจ็บนะ โอ้โห เอ้ย แม่งเข้าหัวกู2
เรียบร้อย
เม็ดเลย
เข้าหัวสองนัดตายมา
เฮ้ย เอาแม็กหมดอ่ะ เติมแม็กก่อน รีบเกิน
เฮ้ยเกือบตายอยู่
มาดิ
เอ้า
เอา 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 อดี อุ้ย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  เจ็บนะ เฮล เฮล อุ้ย อุ้ยโห โดนหัวไปไม่ตายอีกแก damage bug หรือเปล่าวะ แม่งปาดกู โอ้ลากู ลากู ลากู ติดบังเกอร์ ฮึบ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย เจ็บนะ เอามึงวิ่งประชิดตัวเกิน โอ้ ไม่น่าวัดเลย
เอือ
ไม่ได้ปั๊มยาด้วยเมื่อกี้ กูแบบยืนวัดชั้นเชิงเลย
<laughs>
ไป60ก็พอแล้ว เล่นกับไอ้นี่ เปลืองของกู
ยิงบังเกอร์ก่อน
มาดิ ถึกปะ อุ๊ย อุ๊ย เข้าหัวไม่ตายอ่ะ อุ้ยเข้าหัว 2 เมตรไม่ตาย
เฮ้ยมืดสองรอบแล้ว
อะไรวะเนี่ย อีกแหละ โอ้ อัดตัวอย่างเดียว ตาย
ว้า เกือบตายปะมึงเกือบมืดหลายรอบ
โอ้ เกือบดิ
มาโควเปล่าวะป๊อปอยากโคตรไวอ่ะเพื่อน
เมื่อกี้ ไม่ได้มาครูครับมือสด
ๆแน่นอนเงียบอย่างนี้เงียบอย่างนี้
<laughs> มือสดครับ
อ๋อใช่หรอ
มือสดครับมือสด
ใช่หรอ โคตรไวอ่ะไอ้ยา
มือสดครับดูเนี่ยมือสดเนี่ย
ฟุกหมื่นเปล่าไปเติมมาดีไปเติมหมื่นมาไปีหาซื้อไหมในกลุ่มมาไปหาซื้อ
เอามาด มาดี โอเคครับแล้วก็เข้ามาดีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปหามา
มาแล้วเหรอ
เอ้ย
โอ้
พอดีพี่เสร็จเยอะเกินอ่ะ
เล่นอะไรเนี่ยพระราม เยอะเฮียอะไรไปซื้อเขาไอ้ควาย
ซื้อเหี้ยอะไรกูมีอยู่ เมื่อกี้ กูไปหามาได้
ซื้อเขาหาซื้อเขาเซิร์ฟจะปิดอยู่แล้วไปเสียตังค์เฉยเลย ปืนแล้ว
มา ปืนหมื่น
มาไม่ได้เหมือนกันบอกให้ซื้อหมื่นไปซื้ออะไรมารีเจนปืนหมื่นอะไรโอ้
อะไร ว้าคือพี่เซ็ตเยอะเกินอะครับน้องๆ
แล้ว อยากนัวเนียครับแก้ตัวไงในนั้นเล่นในบ้านไม่เอาไงอยากแก้ตัว
คือเซตนี้พี่ซื้อมาแค่บาทเดียวอะ1วอลคือเขาขายนะ
หาตั๋วคนดู
ตั๋ว <laughs> ก็เขาขายจริง1วอล พอเซิร์ฟมันจะปิดแล้วไงเขาเลยขาย1บาทพอ
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย ลากู อุ๊ยมืด ต้องตั้งใจเล่นนะผมอาจจะเงียบ สักนิดนึง หัวแตก
ว้ายอ้า
<laughs> เม็ดเดียวไอชุดเดียว โอ้ลากูกูได้หมื่นฟรี มาดีครับฮัลโหล เราอัดคลิปมา16นาทีแล้วนะครับคนดู ตอนนี้เราก็เล่นเป็นหมื่นและกับ legend เก่านะ ร้องเพลงผ่านเสียงออโต้ชูนโอ้ย
ว้าย
อุ้ยแรง
อุ้ยเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ เจ็บดิ รออะไรอ่ะ
ว้า
โอ้ยไม่เข้า อุ้ยโดนหัวนะเมื่อกี้ มาอีกแกมันมาอีกแก อุ้ย อุ้ยปาดไม่โดน <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย 2นัดไม่ตาย3นัดไม่ตาย
โปไง อ้าวเฮียเราจะโป
อะไรวะน่ะ
สองนัดว่ะ
3นัดไม่ตายเข้าหัวเมื่อกี้เนี่ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้อีกแล้วเหมือนเมื่อกี้อีกแล้ว
เนี่ยปาน
แม่งขึ้น3-4โคตรหลายรอบอ่ะ เฮ้ยลากู
กูยังชอบสเต็ปเลยว่ะ
อุ้ยมืด เอ้าตาย
เอ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยสัส
โอ้โห
พอเฮีย
เอา ไปไหนอ่ะ เอาแพ้กูแล้วก็ออกเฉยเลยโอ้อะไรเนี่ย โอเคครับคนดูแล้วก็ได้หมื่นมาฟรีนะครับก็ได้ปืนหมื่นมา2กระบอกนะซึ่งมันแพ้แล้วมันก็เลิกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับก็โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้วไว้เจอกันนี่ครับเราก็ได้ legend ใหม่หมื่นฟรีนะครับโอ้ อย่างเท่เลย โอ้โหแคปก่อน ปั๊บโอ้โหเท่มาก อย่าลืมมาเล่นกันนะครับเพราะเซิร์ฟมันใกล้จะปิดตัวลงแล้ว แล้วก็มาเล่นกันเยอะๆมันจะได้นัวเนียอินเดียเนปาลนะครับปะไปแล้วเจอกัน คนดู ทุกคน